สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Code Seven ครับวันนี้เราอยู่เกม Crystal of Atlan กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาหาสิ่งที่เรียกว่าศิลาโอนย้ายนะครับก็คือไอเทมนี้นะฮะสำหรับศิลาโอนย้ายเนี่ยหาได้จากไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยแต่ก่อนอื่นนะเรามาอธิบายเกี่ยวกับศิลาโอนย้ายกันก่อนสำหรับศิลาโอนย้ายเนี่ยเราจะใช้ในการย้ายของทองไปให้อีกตัวหนึ่งนะครับที่มันตรงสายนะครับโดยการฝากผ่านคลังนะฮะนี่เลยเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับกดแหวนฝากเข้าไปนะครับผมนี่เวลาจะฝากคลังเนี่ยเราต้องใช้ศิลาโอนย้ายขั้นสูงนะครับสำหรับอุปกรณ์เลเวล55 แต่ถ้าเป็นอุปกรณ์เลเวล50เนี่ยเราสามารถใช้ศิลาโอนย้ายธรรมดาได้ แล้วก็ศิลาโอนย้ายธรรมดาเนี่ยสามารถฝากคลังบัญชีได้เช่นกันต่อมานะครับเราจะหาศิลาโอนย้ายขั้นสูงยังไงนะครับก็คือการเอาศิลาโอนย้ายธรรมดา 10 เม็ดนะครับไป craft เป็น 1 ก้อนทำไมมันเยอะจังแล้วจะหาจากไหนนะครับอย่างแรกนะครับให้เข้าไปที่ร้านค้านะผมสามารถหาได้จากร้านค้าเลยไปที่ร้านแรกนะครับจะอยู่ที่ร้านแรกแล้วก็กองเรือนะครับตรงนี้นะครับนี่เลยนะครับผมถ้ากองเรือไหนครับปลดล็อกถึงตรงนี้แล้วนะครับก็สามารถซื้อได้นะครับโดยการปลดล็อกตรงนี้นี่เลยปลดล็อกการซื้อขายของอะไรพวกนี้นะครับจะมีอยู่นะแต่ผมยังคลิกไม่ได้นะครับยังคลิกดูไม่ได้นะเพราะว่าเลเวลยังไม่ถึงต่อมานะครับทีมผจญภัยนะครับผมสามารถซื้อได้ 2 อันต่อเดือนนี่เลยนะครับแล้วก็กองเรือก็ซื้อได้ 2 อันต่อเดือนเช่นกันนะครับสำหรับแต้มทีมผจญภัยเนี่ยก็หาได้จากการเก็บเลเวลตัวละครภายในบัญชีนะครับก็จะได้แต้มนี้มานะครับหรือว่าฟาร์มไปเรื่อยๆนะมันก็จะได้มาเนาะเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ทีมผจญภัยนะครับก็เล่นหลาย ๆ ตัวนะครับแต้มนี้ก็จะขึ้นไวนะครับแล้วเราก็สามารถเอาไปแลกของในมอได้นะครับประมาณนี้เนาะมันได้ 4 เดือนต่อเม็ดใช่ไหมครับมันยังมีอีกวิธีหนึ่งนะครับนั่นก็คือไลค์นะครับไลค์คืออะไรไลค์เข้าไปดูตรงนี้นะครับผม นี่เลยนะครับรับฟินเน่นะครับผมในการรับฟินเน่เนี่ยเราต้องมีไลค์ถึงตามจำนวนนะครับเขาจะให้เหรียญมาเหรียญตรงนี้นะครับสามารถเอาไปซื้อศิลาโอนย้ายได้โดยวิ่งมาตรงนี้กดดูที่แผนที่ได้จะอยู่ตรงนี้เลยครับผมสมาคมการค้านะครับผมกดแผนที่ขึ้นมาแล้วดูตรงนี้เลยนะครับกูลาดนะครับผมสมาคมการค้ากดเข้าไปแล้วก็คุยกับเขานะแล้วก็ดูของที่จะซื้อนะครับนี่เลยนะครับผมสามารถซื้อได้10 ชิ้นต่อบัญชีเลยนะครับต่อเดือนก็ถ้าใครมีถึง2แต้มถึง 2,000 เนี่ยซื้อได้เลยนะครับผม10 ชิ้นเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอ้ยแล้วไลค์หายังไงนะครับผมสำหรับไลค์เนี่ยให้หาจากการบริจาคเพราะว่าไม่มีใครกดไลค์ให้เราอยู่แล้วนะครับเราก็หาของที่เขาต้องการนะมาบริจาคให้เรามาดูตรงนี้นะครับผมวิธีการบริจาคนะผมแนะนำให้บริจาคเป็นของสวมใส่นะครับพวกนี้นะครับหรือว่าถ้าใครมีวัตถุดิบอะไรเงี้ยที่หาตามป่าตามเขาอะไรก็เอามาบริจาคได้นะครับแต่แนะนำให้บริจาคเป็นของสวมใส่นะครับจะหาง่ายกว่านะบริจาควันหนึ่งจะได้200ไลค์นะครับต่อวันคำนวณดีๆนะเวลาบริจาคเนี่ยเราก็คำนวณดีๆว่าเอ้ยเท่าไหร่แล้วมันจะถึง200ไลค์นะครับเราก็จำชื่อไว้นะครับเราก็จำชื่อสนับเข่าหินอัศนีบาทนะครับแล้วก็แหวนเงาเก่าแล้วก็ตานักผจญภัยม่วงนะครับจำชื่อไว้ทำไมนะครับเราจะไปหาในนี่เลยนะครับตลาดกลางนะครับผมเมื่อกี้กางเกงใช่ไหมเราก็ไปดูที่กางเกงอัศนีนะครับก็ดูตามคลาสเลย สนับเข่าหินอัศนีเราก็หาของราคาแบบถูกๆนะครับมีหรือเปล่าถ้าเรามีเงินเยอะเนี่ยเราก็ซื้อมาได้เลยเราก็ดูนะครับแล้วเราก็กดซื้อมานะครับกดซื้อมาได้เลยแนะนำให้ซื้อตอนดึกๆนะครับผมแนะนำให้ซื้อตอนดึกๆนะครับเพราะว่าราคามันจะถูกนะครับประมาณ 20,000 อันนี้ผมซื้อมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเนี่ยราคามันจะอยู่ที่ประมาณ 20,000นะครับถ้าซื้อตอนดึกๆตอนที่เขาจะนอนกันแล้วนะครับเขาจะขายอยู่ประมาณ 20,000 เราก็เอามาบริจาคดูซิมีอะไรให้ซื้อบ้างนะครับแล้วก็มาซื้อตาต่อนะครับผมตาสีม่วงนะครับมีคนขายอยู่ 60,000 แล้วก็ดูอันอื่นด้วยนะครับผมอันไหนถูกๆเราก็ซื้อมามี100,000นะครับเราก็ซื้ออันนี้มานะครับผม 39,000 ซื้อมาเลยพอเราซื้อมาเสร็จแล้วเนี่ยเราอย่าลืมกดรับที่จดหมายด้วยนะครับผมกดรับมาได้เลยเฮ้ยผมซื้อมา3อันเลยนะกดรับเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาไปบริจาคปึ้งนี่เลยนะครับผมอันนี้ผมซื้อมา3อันนะครับก็เดี๋ยวเอาไว้บริจาคพรุ่งนี้เดี๋ยวเอาไว้บริจาควันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็บริจาคกางเกงไป บริจาคแหวนไปนะครับ บริจาคไปเลยนะครับ เราเหลือ20เหลือ20เราจะบริจาคอะไรล่ะเราก็บริจาคอันนี้นะครับผมไอ้พวกนี้นะพวกหินที่เราหาได้จากตามดัน เราก็บริจาคไปเลยนะครับก็ครบแล้วนะครับ200ไลค์ต่อวันอย่าลืมมาบริจาคกันด้วยนะครับหลังจากที่เราบริจาคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราได้200ไลค์ต่อวันแล้วเราก็ไปดูที่กิจกรรมของลัฟฟินเน่นะครับเราก็กดรับเหรียญตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ก็จะให้มาวันละ50เหรียญบ้างวันละ55เหรียญก็เยอะขึ้นเรื่อยๆตามจำนวนไลค์นะฮะนี่เลย เราก็สามารถเอาเหรียญตรงนี้มาซื้อศิลาโอนย้ายได้นะครับ แนะนำให้ทำทุกตัวละครนะครับผมแนะนำให้ทำทุกตัวละครเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าศิลาโอนย้ายนะครับมันฝากคลังได้นะ ศิลาโอนย้ายมันฝากคลังได้เราก็เอาตัวละครอื่นซื้อมานะครับนี่3อัน4อันนะครับเราก็มารวมกันให้ครบ10อันเดี๋ยวผมไปทำตัวละครอื่นให้ดูบ้างนะครับผมก็ได้ทำการเปลี่ยนตัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เอาตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาซื้อให้ดูนะครับผมแล้วก็โอนย้ายนะครับเห็นไหมครับว่ามันจะขึ้นขีดจำกัดประจำเดือน2/10นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมซื้อไป2อันแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาซื้ออีก2อันนะครับเพราะว่าผมมี400นะครับ มันซื้อได้10อันต่อบัญชีนะครับผมหลังจากที่เราซื้อมาแล้วนะครับเราก็ไปฝากคลังเหมือนเดิมนะครับผมก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ10อันเนาะเพราะว่ามันซื้อได้แค่10อันต่อบัญชีแล้วก็ซื้อไปให้ครบเลยนะครับพอครบ10อันเนี่ยเราก็เอาอุปกรณ์เนี่ยย้ายจากอีกตัวหนึ่งเนี่ยมาให้อีกตัวหนึ่งได้นะครับเห็นไหมครับก็ตอนนี้ก็5อันแล้วเดี๋ยวผมมีอยู่ประมาณ 4-5 ตัวนะครับผมก็เอามาซื้อให้หมดนะครับแล้วก็น่าจะครบ10อันแล้วนะครับหลังจากที่เราแลกของกับกุหลาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งนะครับในการหาศิลาโอนย้ายนะครับนั่นก็คือตัวเรียกร้านพิศวงนะครับสำหรับตัวเรียกร้านพิศวงเนี่ยได้จากการเผา stamina นะครับหรือว่าพลังงานนะประมาณ120นี่แหละมันจะ drop มานะครับกดเปิดได้เลย นะครับก็จะเป็นหน้านี้นะครับเราก็เลือกไพ่นะครับ ได้ 70% นะครับสำหรับร้านนี้นะครับมันจะสุ่มออกนะครับแต่นี้ผมไม่ได้เนาะแต่ถ้าใครเจอแล้วมีเพชรเนี่ยก็สามารถซื้อได้เลยในส่วนของศิลาโอนย้ายนะครับผมอันนี้ผมลด 70% เดี๋ยวผมขอซื้อก่อนแล้วกันค่อนข้างถูกโอเคหลังจากเราได้ศิลาโอนย้ายมาเรียบร้อยแล้วนะครับ10อันใช่ไหมเราก็ไปที่โต๊ะครับนะครับวิ่งไปเลย มาทางนี้นะฮะเราก็กด craft ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่จะมีศิลาโอนย้ายขั้นสูงนะครับสำหรับศิลาโอนย้ายขั้นสูงเนี่ยจะใช้ศิลาโอนย้ายธรรมดาเนี่ย10 อันนะครับในการ craft นะผมจะใช้เอาไว้โอนย้ายอุปกรณ์ประเภท Epic Level 55 ขึ้นไปนะครับผมใครได้ครบแล้วก็อย่าลืมมาทำด้วยนะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการหาศิลาโอนย้ายของผมเนาะ ID นึงเนี่ยก็จะหาได้เดือนละ 1 ก้อน เฉลี่ยแล้วเดือนละ 1 ก้อนนะครับหาแบบง่ายๆเลยนะครับถ้าใครดวงดีก็อาจจะได้ 2 ก้อนครับจากร้านค้าพิศวงแต่ถ้าใครแบบดวงไม่ดีก็หาได้เดือนละ1ก้อนนะครับก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับถ้าเราเจออุปกรณ์ที่ไม่ตรงสายนะครับแล้วเราอยากให้อีกตัวละครหนึ่งใส่นะครับที่มันตรงสายนะครับเราก็สามารถมาหาศิลาโอนย้ายได้นะครับแบบนี้เลยโอเคครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอพอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับหากคุณผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆมีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับหรือว่าอยากพูดคุยเลยนะครับสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับหรือว่าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ